ค่ะ วันนี้วันพุธนะคะ จะพยายามอัปเดตให้ได้ทุกวัน <laughs> วันนี้วันพุธค่ะ อยู่กับช่องกุ๊กกิ๊กขายรถมือสองแล้วก็คันหลังนี้เป็น ISUZU MU-X ค่ะ เป็นรถแบรนด์หลักยอดฮิตอีกแบรนด์เลยนะคะ เจ็ดที่นั่ง พี พี วี อเนกประสงค์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่น Ultimate เหมือนเดิมค่ะ พาชมโดยรวมรอบคัน รถยังไม่ปรับสภาพ แต่คันนี้เนียบแล้วก็สวยมาก โครงสร้างเป็นเกรด A เลย ไปชมกันค่ะเลยนะคะ พาชมโดยรวมก่อนปรับสภาพ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยนะคะ คันนี้วิ่งไปแล้วแสน แสนนิดๆ ประมาณ เดี๋ยวไปดูข้างในอีกทีนึงค่ะ โดยรวมรอบคันไม่มีชนเลยนะคะ มีร่องรอยจากการใช้งานบ้าง แต่ไม่เยอะ ไปดูกัน คือถ้ามองไปก็จะเห็นเหมือนคราบหน่อย เพราะว่ารถยังไม่ได้สปานะคะ ยังไม่ได้เก็บปรับอะไรเลย โอเค เช่นเคย อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ กุญแจสองดอก เก็บให้แบบดีๆอย่างนี้เลยค่ะ มาชมกัน มีบ้างนิดหน่อยนะ ไม่รู้กล้องหนูโฟกัสไหมอะอย่างเงี้ยรักยิ้มนิดนึง ไม่มีผลอะไรเนาะสำหรับลูกค้าที่ดูรถมือสองคือแบบว่ามันจิบจิบมากเลยแค่นั้นน่ะ ถ้าซีเรียสก็เก็บให้ได้ค่ะ เช่นเคย โอเค มาชมความสวยกันหน่อย เปิดประตูเข้ามาจะเจอความหรูหราไฮโซด้วยเบาะค่ะ เป็นเบาะสีน้ำตาลนะ น้ำตาลหรือครีมคาราเมลไม่แน่ใจ คาราเมลน้ำตาลคาราเมล สวยมาก โครงสร้างเกรด A ที่กุ๊กกิ๊กแจ้งไปค่ะ ดู อันนี้ฝั่งตอนแถวสองเนาะ ห้องโดยสารแถวสอง อยากจะแกะ จริงๆ หนูอยากแกะทุกคันแหละ แต่คือบางทีหนูถือกล้องเองอะแล้วหนูก็นะ มันแกะ ไม่ได้แกะนานแล้วก็ไม่รู้แล้วมันแกะตรงไหน แน่นมาก ดูจากง่ายๆเลยว่ามันแน่นมาก เพราะว่าไม่ได้แกะ อ่า ความสวยค่ะ สวยมาก ทุกคันส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะ โครงสร้าง A ถ้าเข้ามาหากุ๊กกิ๊กมาดูอ่ะ ได้ดูทุกทุกคัน ลูกค้าดูได้ทุกจุดเลยค่ะ เพราะว่าก่อนอื่นอ่ะ ใครดูรถไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวลนะ หนูมีประวัติไฟล์ให้ทุกคัน จริงๆ ลูกค้าไม่ยังดูยังไม่ดูหนูก็แจ้งก่อนแล้วว่าคันนี้มีปัญหาตรงนั้นตรงนี้นะ คันนี้มีโดนอะไรมานะ หนูจะแจ้งหมดนะคะ เบาะแถวสองนะเอนได้อีกเห็นป่ะ หนูปรับให้เห็นความต่างความระดับนะคะ เพราะว่าเขาเน้นเดินทางเนาะ เวลาสมมติว่าแถวสองนั่งมีคนโดยสารนั่งนะคะ ก็จะทำให้ไม่เมื่อยล้านะคะ ลดอาการเมื่อยล้า สวยมาก แล้วก็นี่มีที่ชาร์จฟงชาร์จไฟนะคะ มีปลั๊กไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี สองช่องด้านท้าย ไม่ต้องแย่งกันเลยนะ โอเค ไปต่อค่ะ บางทีลืมตรงไหนก็อยากดูอะไรเพิ่มเติมก็ทักกุ๊กกิ๊ก ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุด เซ็นเซอร์นี้เขาน่าจะมีเป็นตัวกะระยะให้ด้วยนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นความปลอดภัยเวลาถอยจอด น่าจะมีเหมือนเรดาร์ด้วยนะ เพราะว่าออปชั่นคันนี้ full มาเลยนะคะ มีกล้อง กล้องนี้ก็มากับตัวรถเลยนะคะ มาจากโรงงานเลย ทะเบียนสวยมาก กุ๊กกิ๊กชอบนะ ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ไฮโซสุดๆ ไปดูท้ายกันหน่อยเนาะ โอเค มีเปิดมาก็เห็นนิดนึงค่ะ นี่ เห็นไหม เห็นเนาะ เก็บให้ เดี๋ยวกุ๊กกิ๊กเก็บให้ได้ค่ะ เก็บแค่ตรงนี้ ตรงนี้นะ หนูเก็บเป็นจุดนะ ไม่ได้อาบ แบบไม่ได้อาบทั้งคันนะคะ อ่ะ มาดูน็อต แบบนี้สวยมาก น็อตเดิมไม่มีขันไขนะ อะไรที่เขาชอบพูดกัน อย่างนี้ค่ะ ก็แสดงว่าฝาท้ายเดิม สวยๆ ดูพวกรอยจุดพวกเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ได้จริงๆ ตรงนี้เขาก็ถอดดูกันนะ แต่ว่ามันแกะยาก เนี่ยค่ะ ไล่มานะ แล้วก็ลงมาลงมาดูฝั่งนี้ดูน็อตฝั่งนี้อ่ะสวย สวยค่ะ คันนี้ออกป้ายแดงในเครือบริษัทของเราเองด้วยนะ โอเค ฝาท้ายอ่ะดู สวยค่ะ ปึ๊ด ใครหา ออปชั่นฟูฟูรถโครงสร้างเดิม เอาไว้ใช้งานได้อีกยาวๆ ทักมาเลยค่ะ ล้ออะไหล่ก็จะอยู่ด้านล่างเนาะ อย่างนี้ค่ะ สำหรับรถเจ็ดที่นั่ง โอเค มาฝั่ง ฝั่งซ้าย เนาะ ฝั่งซ้าย โอเค สี สีบลอนด์น่ะ เป็นสีที่ ที่ดูแลรักษาง่ายนะ แล้วก็เป็นสีที่ใหม่ขนาดคันนี้ยังไม่ล้างเลยนะคะ อ่ะ ดูสวยเหมือนกัน ดูสิ ปียี่สิบเอ็ดนะคะ แกะหน่อยแล้วกัน อ่ะ วิสวยมาก พี่ๆมาถึงพี่ๆอยากจะแกะไปถึงตรงไหนก็มาแกะนะคะ มาดูนะคะ ไม่มีปัญหา สวยๆ หมดแล้วนะ หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี จริงๆ อ่ะ ไม่ใช่ ดี วี ดี หนึ่งจุดเก้า คันนี้เป็น Ultimate แล้วก็มีคันนึงเป็น Luxury หนูจองแล้ว แล้วก็ลูกค้าทำไฟแนนซ์แล้วคาดว่าไม่น่าติดปัญหาอะไรนะคะ อย่างนี้ สวยๆ ถ้างั้นเท่ากับว่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนูเหลือคันนี้คันเดียว นอกนั้นเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ กุญแจอัจฉริยะนะ มันเรียกหนูอะ เหมือนหนูลืมอะไรสักอย่าง เตือนไม่ได้ล็อกรถหรือเปล่านะ แถมเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ทุกฟังก์ชันเนี่ยใช้งานได้ปกติหมดเลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจเกรดให้ให้ก่อนอย่างที่แจ้งไป อ่ะ มาดูสวยๆ รอยมาร์กยังอยู่เลยนะ สีเดิมๆ แต้มหัวน็อตอะไรยังอยู่ครบหมด คันนี้สวยจริงๆค่ะ คอนโซลสวยกริบ ดูจอยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยดีกว่า สวยมากๆค่ะ คอนโซลไม่มีแตกหักนะคะ ไม่มีรอยไม่มีร่องรอยแตกอะไรเลยนะ หัวเกียร์สวยๆอย่างนี้ คันนี้ที่หนูแจ้งไป ออปชั่นฟูลจัดเต็ม อันนี้น่าจะเป็นเหมือนตัวเตือนเวลาถอยจอดอะมีเซ็นเซอร์สี่จุดที่หนูบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ปิดได้เปิดได้นะ ใครรำคาญก็โอเค เดี๋ยวไปฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งคนขับแป๊บนึง สวย แต่ MU-X เนี่ยเขาเป็นรถที่ยอดนิยมนะคะ ขายดี ขายดีเลยแหละ อ่ะ เท่ากับรอบคันไปแล้วรอบหนึ่งนะ ไปฝั่งคน แล้วก็ด้านหน้าที่เห็นนะ จะมีเซ็นเซอร์อีกสี่จุด เป็นระบบช่วยผู้ขับขี่นะคะ อย่างนี้เลย เป็นเขาไม่ได้มีแค่เซ็นเซอร์แต่เป็นเรดาร์ด้วยนะ ถ้าถ้าเห็นไหนปะ สเปคก็ไม่ได้ไม่ได้แม่นเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเห็นอะไรก็พูดเอา กล่องเซ็นเซอร์จะอยู่ด้านหน้ารถส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ถ้ามีระบบช่วยผู้ขับขี่อะกล่องมันจะอยู่ตรงนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์อะรถใหม่ๆอะก็จะมีเตือนก่อนออกนอกเลน เตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ อะไรพวกเนี้ยประมาณนี้นะคะ ใครที่หา Ultimate ก็เขาก็จะรู้อยู่แล้วแหละเนาะ ข้ามเลยว่ะไปไปดูในรถกัน โอเค เปิดมาชมหน่อยนะคะ แผงประตูก็สวยทุกแผงไม่มีไม่ขาดที่เป็นตัวหนังนะ แล้วก็ความสวยของน็อตทุกบานเหมือนเดิมเหมือนกันอย่างนี้ทุกบานนะ อย่างนี้ค่ะ อ่ะ อย่างที่หนูแจ้งไปรถยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้สปาให้ดูก่อน แล้วก็เบาะไฟฟ้า แล้วก็นี่ไล่มาดูเพจดูความสวยนะ สวยมากๆค่ะ สวยจริงๆ เพราะว่าลูกค้าที่ดูก็จะรู้แหละ เขารู้อยู่แล้วแหละ ดึงหน่อยแล้วกัน เอื้อนี่ อย่างนี้ทุกบานนะคะพี่ๆ เขาบอกว่าอย่างเงี้ยทุกวันนี้ลูกค้าเขาก็ดูรู้แล้วแหละว่าทำไม่ทำอ่ะมันมันไม่ได้ดูยากแล้วนะทุกวันนี้นะ ลูกค้ามีความรู้ เหมือนกันประมาณนี้อ่ะเก็บไม่ได้อีกแต่หนูหนูค่อยเก็บปะสตาร์ทกันค่ะ โอเค ตอนนี้นั่งอยู่ในห้องโดยสารแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้เลื่อนเบาะไปสุดนะ เดี๋ยวหนูให้ดูว่าไมล์เท่าไหร่ อ่ะนี่เห็นไหมไฟพวกนี้มันก็จะหายไปเนี่ยอ่ะเขาเรียกระบบความปลอดภัยทุกอย่างอยู่ครบนะคะ โอเค มาอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าร้อยเจ็ดสิบสองค่ะ จอสวยๆ คอนโซลสวยมาก เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยนะคะ เกียร์เขาสามารถปรับเป็นแบบ อันนี้หก speed หรือเปล่านะ ขออภัยนะคะ ถ้าพูดผิดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถปรับเป็นโหมด manual ได้ ช่วยให้แบบอารมณ์การขับขี่ดูแบบสนุกสะดวก สปอร์ต สบาย เพราะว่าคนที่ชอบขับเกียร์ธรรมดาก็คือแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันจะช่วยแบบเปลี่ยนรอบเปลี่ยนเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ shift เกียร์นะ แต่ว่ามันต้องอยู่ที่รอบด้วย กุ๊กกิ๊กเข้าขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็น แต่รู้แค่ว่ามันจะช่วยส่งรอบ ช่วยในเรื่องการออกตัวหรือว่าเปลี่ยนเกียร์นะคะ เวลาต้องการใช้ความเร็ว มันก็เปรียบเหมือนพวกโหมดสปอร์ตแหละเนาะ แล้วก็เบรกมีเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold ที่วางแขนคือใหม่มาก สวยกริบ คุ้มอะค่ะ ใครได้ไปคือคุ้ม ใครหาอยู่ก็ลองทักเข้ามาลองสอบถามพูดคุยกับกุ๊กกิ๊กได้ แจ้งราคาไปหรือยัง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ ดูสำเนารถหน่อยจดตรงรุ่นนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ หนึ่งจุดเก้า อ่ะ นี่ ชื่อไทย วี พี ก็คือชื่อบริษัทของหนูของของบริษัทที่หนูทำงานอยู่นะคะ แบบนี้เลย สวยๆ แบบนี้กระจกตัดแสงออโต้ โอเคค่ะ สวยมากๆ ลืมเครื่อง ลืมพาดูเครื่องยนต์เลยมาค่ะ มา ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บ แอบหนักนะ เป็นเรื่องปกติของรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เจ็ดที่นั่ง พี พี วี ฝาทะฝากระโปรงเดิม อ่ะ ดู เพจอยู่ครบหมด สวยๆ อย่างนี้เลย ไม่ได้ไขนะคะ ถึงบอกว่าโครงสร้างเขาเป็นเกรด A เลยนะคะพี่ๆ ดูเพจไม่มียับยุยี่นะคะ แผ่นเรียบ ดูคาน ตรงนี้จะเป็นคานนะคะสำหรับรถ พี พี วี เนี่ย สวยหมดทุกจุดนะ แล้วก็สตาร์ทสักพักที่คุณพี่เห็นเมื่อกี้ที่หนูสตาร์ทนะคะ เนี่ยสวยมาก เขาดึงน้ำมันกันด้วยนะ ดึงตรงไหนนะ เพราะว่ามันอยู่ไกลอะหาไม่เจอ เนี่ย อืม โอเคไหม หนูเห็นเขาดึงไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันแหละ ดึงตามเขา <laughs> โอเคค่ะ เรียบร้อยได้พาชมโดยรวมรอบคันกันไปแล้ว ใครหาอยู่ใครกำลังสนใจรถเจ็ดที่นั่งราคาดี หรือว่าเอาไว้ใช้งานรับรองว่าได้ยาวๆหมดปัญหาเรื่องจุกจิกกวนใจนะคะ เพราะว่ารถดูแลอย่างดีเลยค่ะ ซื้อสดไม่เสีย Vat ต่างจังหวัดออกรถได้นะคะ หนูมีบริการไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบนะคะ แล้วก็คุณพี่เข้ามาดูได้ที่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ราคาขาย เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ไปก่อนวันอื่นพรุ่งนี้จะเอาอะไรมาให้ดูเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย